ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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  โอเค ฉ่ำ
You are out of your depth. Big dreams require a lot of vision.
มาสิ มาสิ ใครคุ้มกว่ากัน อันนี้คือสงสัย
If I stumble, I have the earth to catch me.
ที เอฟ
The ground's a bit unstable here.
บึม บึม ระวังเดินสวนกระเทยระวังโดนกระเทยสวนกลับ เออ เริ่มเลย บึม ปึ๊บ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  ปึ๊บ
Oh, look, a rock. And another.
ปึ๊บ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 
And another. Watch your step.
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
Almost better than goat's milk.
เอ๊ะ ก็แรงอยู่นะตัว ที เอฟ เนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ช่วยด้วย ที เอฟ แฟดอีกนายใส่ฉันแล้
As the desert blooms, there is hope.
ว
A tribe without tradition is a flock without a shepherd.
ปึ๊บ ไม่ตายวะอีดอกนิดเดียวเองโอเคตาย คือทาริยามันค่อนข้างเบาอะช่วงต้นเกมอะแบบเบามากเลยอะ คือฉันต้องออกของแบบระดับหนึ่งก่อนเลยอะ เออ แต่ตอนแรกคือฉันของมันไม่ค่อยมีไง
Every pebble holds infinite potential.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 
It will take more than you to break me.
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเคฉ่ำ ปึ๊บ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 
I must push myself harder next time.
น้องลาดีๆเวอร์ กลับเลยนะ
Feels good to be back. Clear vision brings hope. It is up to all of us to see the
ตอนนี้ฉันน่าจะออกลูเดนอะ ดูจาก ความรู้สึก คือฉัน love Taliyah มากเลยอะคือแบบมันเกินต้านมากเลยอะ ลูกรักของฉัน
But my feet are on solid ground.
ลูกรักสุดปังของฉัน ปึ๊บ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  บึม
All right, I've got this.
ปึ๊บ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  ปึ๊บ บึบ ปึ๊บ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  Oh my god <laughs> Oh my god โอเคแล้วถังเกือบไม่ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยัวเพนมาก เกินต้านมาก ใหญ่
Maybe you should go over there.
เปิบ เปิบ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  เปิบ คือมันสนุกอะคือเล่น Taliyah มันสนุกอะ แย่ เปิบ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 
Unstoppable. My journey is not yet
เปิบเปิบ เปิบโอ้ my god อ๋อฉันไม่ได้รถถัง เปิบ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  คือมัน feel อะ
Warmth of the desert calls me home.
ฉันอยากจะให้กระเทยทุกคนที่เล่น mid lane และดูช่องฉันได้ลองเอาไปเล่นดูบ้างนะ Taliyah มันคือเรื่องราวดีๆมากนะ
Those are my only true possessions.
ฉันแนะนำ เออ คือฉันอยากให้ Taliyah มันมี skin เพิ่มเลยอะตอนเนี้ย skin ทองไปเลยอะไร เงี้ย
Hard work polishes the roughest stone.
ปลาทองอะไรเงี้ย ไม่ต้องปลาหินละ ปลาทองไปเลย ฉัน recommend ให้ลองเล่น โอ
Every pebble holds infinite potential.
โอเคฉันจะไป อืม โอเค กลับเลนก่อน เธอเอาเพลทฉันไปเหรอ งั้นฉันเอาปูเธอนะไอโค เธอเอาเพลทฉันไปเหรอ ฉันเอาปู เปิบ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  โอ้ my god เปิบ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  เมนได้เลยนะ เอาดีๆ
True learning is just a stone's throw away. Away with you!
เปิบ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  Oh my god เปิบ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  ฉ่ำวะ กลับไปซื้อของก่อน ความสวย คือถ้าสมมติว่าฉันถูกผลักใส่มา mid lane อะ
More reason to keep moving.
ใน อนาคตอะฉันคงจะต้องหยิบทาริยานะ
Keep your eyes on the horizon and your feet on the ground.
จริงๆ พวกเธอควรลองเล่นอะพวกเธอควรจะลองเล่น Taliyah mid lane กระเทยที่เล่น mid lane ทุกคนควรจะลองเล่น
The earth calls, and I must answer.
เออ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 
Vision guides the thread.
ฉันเห็นคาซิกอยู่นะ
So beautiful.
ด้านล่างอะ
Nothing ventured, nothing learned.
เปิบเปิบเปิบ ถ้าคิวอะใช้มานาน้อยมาก อันนี้คือเรื่องที่ดีมาก
Every stone leaves a different
เพราะว่าทาริยามันถ้าคิวอะมันไม่ค่อยโดนหรอกบางทีอะแล้วศัตรูอะหลบง่ายถ้าคิวอะ มานาใช้น้อยมากตอนเนี้ยคือรู้สึกดีมากๆ เปิบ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  ดันไปเลย เปิบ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  ความฉ่ำ เปิบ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  ไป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 ฉันมีอาฉันมีอา
Time to go with the flow.
เอาฉันตายแน่เลยอะ เอา อุ้ยเลิศ อีดอกมาโรยฉันทันด้วยเลิศ เปิบเปิบ เปิบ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  ไม่นะ Oh my god Oh my god
Think I've learned what I need to here.
ฉันยังอยู่เลย อีดอกทุกคนพร้อมใจช่วยฉันมากเลยอ่ะ
My task.
ฟันสวย
ข้อดีของการออกอ่า ลูเดนก็คือมันจะเวลา skill มันโดนมันจะวิ่งเร็วขึ้น มันจะทำให้เราไล่ท่า Q ได้แบบดีขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ว่าออกได้ทุกเกมนะ เพราะบางเกมตัวแทงก็เยอะ บางเกมตัวนั้นตัวนี้ตัวลวงเยอะอะไรเงี้ย แล้วแต่เลย คือฉันรู้สึกว่าทาริยาออกได้หมดเลย ออกมงกุฎออกทุกอย่างได้หมดเลย
Distance means so little.
แล้วแต่สถานการณ์ได้เลยอีตัวเนี้ย เรื่องราวดีๆเวอร์
Such colors.
คอม combo ง่าย combo ง่ายทาริยา เปิบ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  Oh my god ถ้าสมมติว่าเจอตัวที่ mobility ไม่ค่อยเยอะอะทาริยาคือแบบกินเรียบจ้ะ เหมือน อี ที เอฟ อะชีไม่มีอะไรที่จะหนีเราได้อะ ชีมีแค่ไพ่แล้วก็ stun อะไรแค่เนี้ย เปิบเปิบ โอเค ความสวย
To conquer our fears, we must look forward.
ตีแล้ว เปิบเปิบโอเค <laughs> อีดอกไล่ตามไม่ไหว เปิบ เปิบ แรงเวอร์ เปิบเปิบเปิบ เปิบ เปิบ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  เรื่องราวดีๆเวอร์ โอ้เขาก็ยอมแล้ว ฉ่ำมากอ่ะ ดอก ฉัน love Taliyah ที่สุด Taliyah main เก่าความสวย S บวก ยั่วเพศดอก นี่ damage ก็ประมาณนี้นะคะ เกมมันไวไปหน่อย แต่ก็แบบ อืม ก็หมื่นหนึ่งใช่ป่าวะ หมื่นหนึ่ง ยั่วๆ